บอยบอยสู้ทุกคนอ่ะ
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
คู่นะน้องอย่ามองเขามาน้องอย่ามอง
เฮ้ยใส่มันเต้นตุบๆ
เร็ว
อุ้ยนี่ถ้าจะหอมแก้มใครแล้วใจเต้นตุบๆแสดงว่ามีใจแล้ว
แปลว่าเขายังเป็นมนุษย์และเขายังมีลมหายใจอยู่
เออเขายัง
คนอยู่
เอ็งรีบไปร่วมร้านตัดต่อเร็ว
เร็วตะคริวกินแล้ว
เอาเร็ว
เกรงไม่ไหวแล้ว
อะไรเนี่ย
อาจจะแน็กหอมจบ สแน็คเดี๋ยวสแน็ครับจบ นี่ว่านี่ตายก่อน
ตายมาก
อะไรนะคะ อะไรนะยังไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นไม่ได้อยู่มุมนี้ไม่เห็นหรอกไม่อยู่มุมนี้ไม่เห็นหรอก
เดี๋ยวเขาพิมพ์มาเขายังไม่เห็นเลย
อะไรเขาเสร็จแล้วอ่ะเนี่ย
อะไรวะ
เสร็จแล้ว
อะไร
เอาละ
ยัง คุณมีสิทธิ์ที่จะไปพูดในชั้นศาล
มีทนาย
ขาใหญ่เขามาแล้วอ่ะ
มีเล็บเร็ว
หอมคือพวกหนูคนจริงหอมจริง
หอม
เอาเลย
อย่า
ไม่อันนี้ยังไม่ได้หอมหนูไม่ยอมแล้วเรื่องเนี้ยหนูมีทนายเหมือนกัน
ขอหอมให้ดูหน่อย
คุณศักดิ์คะ
อยากเห็นพูดเราอ่ะ
ฮะ
อยากเห็นมีนาโดนหอมมาเลย
หอมเลยนี่ไม่ยอมแล้วเว้ย ไม่เป็นไรแล้วน้อง
เร็วๆกดตะกร้ากันมาเลยค่ะ
โปรโมชั่นหน่อยหนึ่ง
ดูไปก็กดตะกร้าด้วยนะ
บาท ช่วยแล้วนี่ช่วยแล้วนะ
ไปก็กดตะกร้าด้วย
ระหว่างนี้ช่วยแล้วโปรโมชั่นให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับชมโปรโมชั่นของเรานะคะ1ชิ้นนะ250แต่วันนี้คือเซ็ตคู่นะคะสุดคุ้ม390 บาทหรือจะเป็นเซ็ตใหญ่ไปเลยเซ็ตใหญ่จะจุใจนะคะโทนเนอร์3เซรั่ม4 980 บาท ขาวทั้งครอบครัวใช้ได้ทั้งบ้านนะคะอ่อนโยนจริงๆ
ระยะทดลองเซ็ตทดลองก็มีก็คือ
เซ็ตคู่
เซ็ตคู่นี่ครีม2นะคะโทนเนอร์1อันนี้ก็คือใช้งาน
ใช่
นี่ก็ไม่เห็นนี่ก็ไม่เห็น 8,000 คนก่อน นี่ก็ไม่เห็น
อีกแล้วเหรอ8,000อีกแล้วเหรอ
นี่ก็777แล้วนะ
แล้วนะ
เขาเรียกได้คือจะเอาสอง
ได้อีก
8,000 คนแล้วจะเอาศอก
ได้ศอกอะจะเอาดูนะเป็นบาเลยอ่ะ
เขาบอก
จะหอมก็หอมจะจุ๊บก็จุ๊บเมื่อกี้จะทำอะไรกัน
มีก่อน
บอกอายทำไมคนเยอะแยะ
เนี่ยเขาเสียเงินมาดูเพราะเขาอยากเห็นเองหอมกันนะ
ก็ห่วงเนื้อห่วงตัวนะแม่
ไม่อยากจะพูดเลยอีห่วงเนื้อห่วงตัว
เอาเร็ว
เขาจะอายโถเป็นสาวเป็นแซ่ให้เรามาทำอะไรแบบนี้
ๆเออเดี๋ยว
พร้อมยังพร้อมยัง
กล้องตั้งค่ะกล้องตั้งกล้องตั้งนะคะ
โอ้ยฉันไม่ขีดหรอกโอ้ถ้าขนาดนี้ไม่ต้องหอมแล้วล่ะ
งอนแล้ว
เอองอนแล้ว
เออไม่อยากหอมก็ไม่เป็นไร
โอ้ย
เดี๋ยว
ลมหน้า
พูดเลยก็ได้
ไม่แต่คู่เราบอกว่าจะหอมมือวะ
ไม่รู้อะ
ฉันจะตายไหมนะ
ใช่ของเราหอมมือ
หอมมือ
เขาวุ่นวายกันใหญ่เลย
เขาเหมือนเขาจะตีเลย
จะหยุดเราแล้วนะ
คนข้างบ้านเออเนี่ยคนจริงอ่ะ
เอามาแล้ว
ก็หอมไปดิ
เออ
ต้องจุ๊บแล้ว
ไม่ได้
สรุปอะไรหอมตรงไหน
หอมแก้ม
ยื่นทนายยื่นฟ้องศาลตอนนี้ไพหลิว
นี่
โอ้ยหอมแก้มหอมแก้มหอมแก้มขอทนายค่ะ
ทนาย
มันไม่แฟร์
เลยนะคะ มาตา
มันไม่แฟร์
เรื่องนี้เจอกันในชั้นศาลเอายังไงจะหอมไหม
นี่เป็นไงมีความตกลงกัน
ไพหลิวรับจบไปเลย
หลับตากันหลับตากัน
เออ
ไม่เคยดูนี่จะไม่ดูใช่ไหม
หลับตา
นี่น้องคอจะหักแล้วนะ
อย่ามามอง
ไปหาดูอะไร TikTok เฮ้ยเขาบอกให้ซูมให้ดูหน่อย
นี่ไงสูงมาตอนนี้ไงสูง
ซูมมาเลย
ซูมในไลฟ์อาจจะไม่เห็นนะคะเนี่ยจะไปเห็นนี่กล้องไม่เห็นนะคะเนี่ยจะไปเห็นนี่กล้องแอบได้เด็กคนนี้
เลย
ต้องจุ๊บเหม่งแล้ว
ไม่วิ่งแหละ
แน่ใครพูดอ่ะเมื่อกี้
ทนายค่ะ
อ๋อ
สักอ่ะเร็วๆสิเปลืองเวลาไลฟ์เขามาหลับตาดิ
โอ้ย
ไอ้ยาขำดิ
เอาเลยอ่ะ
มีโน้ตต้อง
เพลงมาเพลงมา
หน้าแดงค่ะหลับตาก่อน
นี่แล้วคน
ไปแก้มแดงขนาดนั้นน่ะ
ทำไมกูต้องเหนียวไม่ใช่ได้เลยเนี่ย
หลับตาดิ
เห็นไหมอ่ะเห็นไหมอ่ะเข้าใจหรือยังเข้าใจหรือยัง
อย่าทำแบบนี้เร็ว
โอ้ย
เอามือ
หนึ่ง
มองตามเลยจบจบมองตามเลยจบจบ
ว้าว
วันนี้มีเสียงเลยนะ
ฉันมาทำ
พอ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 แล้ว
อีโอมนาย
ขายเอง
ขายของดิ
เขา
ขายของดิ
ที่เราจุ๊บเขาให้ยังไม่ถ่ายเลยนะ390ค่ะกดตะกร้าค่ะกดเดี๋ยวนี้ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตแล้วนะนะคะ
สองคู่นี้ก็หอมแล้วแล้วห้าคนเรายังไงกัน
ต่อยกันเลย
เลยใครชนะต้องคนนั้นต้องให้แฟนคลับมาซื้อของเอาเลยค่ะกดตะกร้า
กดตะกร้าได้เลยนะคะ
ไหนแป๊บนึงเดี๋ยวทำไมเสียงมันเจียวจังวะ
จริงใช่ไหมอย่าลืมกดตะกร้านะคะ
ทุกคน
กดมาแล้ว
มาเย้ เป็นจะไหน อะไรละเจ้า
ไหนลองทวนสรรพคุณแล้วก็ราคาให้ทุกคนเผื่อมีคนเข้ามาใหม่
10 ชุด น่ารักมาก
ตัวนี้นะคะเป็น Camellia นะ Camellia toner Camellia toner นะคะ แล้วก็เป็นเซรั่มนะ ซื้อคู่นะ ช่วยรักษาเกี่ยวกับดูแลดีกว่า ไม่เรียกว่ารักษาดูแลเกี่ยวกับคอดำข้อศอกข้อพับต่างๆนะคะขาหนีบใครที่มีปัญหาเรื่องขาวดำด้าน หรือจุดต่างๆที่ตรงไหนดำก็คือเช็ดตรงนั้น
อุ้ย
โฟกัสเรื่องอะไรก่อนดี
แมว แอร์เป่า
ไม่เป็นไรแอร์
ของเข้ามาแล้วพี่เตรียมแล้ว
แอร์เป่า
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ดาดาบอีก
น่ารัก
อันนี้เป็นเค้กจาก บ้านแกรนและทุกๆคนนะคะ
น่ารัก Happy birthday นะคะ
ผลิตมาทางนี้หน่อยดู
หอมเลยหอมเลย
มันหน้ามืดอ่ะ
หอมเลยหอม
หายังไงอ่ะ
หอมเลย
หอมหอม
พี่หนูชานี่สุดๆเหมือนกันนะ
อ่ะหอมนี่อ่ะหอม
Happy birthday ค่ะ
อย่าพูดเล่นแบบนี้นะ
ใส่เลย
ป้อนเลยป้อนเลย
เมื่อกี้แอบเห็นอยู่นะพอปิดไฟปุ๊บข้างหลังอะไรกันก็ไม่รู้
ต่อยกันแกต่อยกัน
ตุ๊บตับตุ๊บตับไปหรอ
ไหนวะไม่เห็นมีเลย
เฮ้ย
อย่ามาพูดเล่นอย่างนี้นะ
ก็สั่งอันนี้เป็นเค้กจาก
บ้านแกรน
เย้ Happy birthday นะ
บอก Happy birthday นะต่อไป
30แล้ว
แรงมากตรงนี้ละ
หนู30พี่แชมป์
ได้
เดี๋ยวขายของเสร็จแล้วค่อยไปกิน
อยากกินบ้างอ่ะน้อง
เอางี้งั้น
เดี๋ยวเสร็จแล้วเราค่อยจัดการมัน
อ่ะอ้าว
เค้กเขา
เราอ่ะ
กดตะกร้า
เค้ก
เอามากดตะกร้าก่อนกดตะกร้าก่อนเลย
นะคะ
ต้องเติร์น
ตัวเซรั่ม
กลับมากันก่อนกลับมากันก่อนตัวเซรั่มของเขานะคะ ตัวนี้นะคือสำหรับตัวโทนเนอร์เนี่ยก็คือเราดำตรงไหนเช็ดตรงนั้นทาตรงไหนก็ขาวตรงนั้นเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็ตัวเซรั่มเนี่ยเขาทำมาพอดีแล้ว คือเราบีบลงไป 1 ปั๊มก็จะเท่ากับ 1 ครั้งที่เราจะต้องใช้ เพราะว่าเขาเข้มข้นมากแล้วนะคะ เพียงแค่ใช้ขนาดแค่ 1เมล็ดถั่วเขียวก็พอแล้วเนาะ แล้วก็ตัวเซรั่มเนี่ยเขาจะบำรุงลึกมากเลย เพราะว่าเขามีอะไรนะ พิธีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกมี process อะ process
เป็น
มันมี process ที่เรียกว่า encapsulation
โอ้ย
process
ก็ลงเทคโนโลยี
ไม่คือนึกไม่ออกคำว่า process แปลว่าภาษาไทยว่าอะไรเออใช่กระบวนการ
ขออีกทีเดี๋ยวพี่จะพูดตาม
เรียกว่าอะไรนะเรียกว่าอะไรนะ ขอสำเนียงขอสำเนียง
process
เงียบกันให้เสร็จ
process ที่เรียกว่า encapsulation
ต่อเราอ่ะ
สู้เขา
Encapsulation ไทยแท้ไทยแท้เราเป็นคนไทยแท้ของแท้ภาษาของเราอะ
คนไทยแปลว่าอิสระ
ไทยแอนแค่นี้ค่ะ
คนไทย
Solution อะ
โซลูด้วยนะ
หน้าน้องนะ
นะคะทุกคนเพราะว่าผลิตภัณฑ์ดีๆวันนี้ แล้วที่สำคัญโปรดีๆ แบบนี้ส่งฟรีทั่วไทย
ใช่
กดได้เลยในไลฟ์นี้นะไม่
ใช่ค่ะ
พอหมดไลฟ์แล้วแบบปรากฏอีกทีเฮ้ยบางทีโปรโมชั่นเนี้ยไม่ได้นะคะ และที่สำคัญของเขาดีจริง
ค่ะเอาไปคู่กันเลยนะคะขาวไวคูณ2เลยค่ะไวไม่บาดผิวด้วย
ใช่ เช็ดตรงไหนขาวตรงนั้นดำตรงไหนทาตรงนั้นนะคะ
ๆ ตอนนี้เราเหลือเวลา
ได้ชัด
2 ชั่วโมงขอดื่มน้ำนิดนึงนะอย่างนั้นดูหน้าพี่สุชาดิขนาดไม่ได้นั่งไลฟ์เองดำเนินมา
ไลฟ์มาคนดูสองคู่นี้จีบกันไปแล้ว1 ชั่วโมงครึ่ง
ใครที่กดไปอยู่ในตะกร้าตอนนี้
รีบชำระ
ชำระ
ชำระ
ได้เลย
ก่อนที่จะพลาดโปรดีๆนะคะทุกคน
ใช่ใช่ใช่
เหลืออีกคู่หนึ่งยังไม่ได้หอมกัน
ใช่อ่ะ
อะไรนะ
แชมป์รู้
แชมป์รู้คู่นี้นะขอคู่นี้ทางเราต้องบอกก่อนว่าคู่นี้ไม่ใช่คู่จิ้น แต่เป็นคู่จริง เขาคบกันมานานแล้วสำหรับแชมป์นุหรือจะเป็นนุแชมป์ในบางโอกาส เดี๋ยวรบกวนเชิญคุณแชมป์ด้วยค่ะ เย้
มีนุได้ไหม
หอมหัวไงครับก่อน
โอ้ จำทำมาเป็น
แก้วได้ปะ
แอบชอบค่ะแอบชอบเนี่ย F เลยกดดิเนี่ย20เซต กดโอนตัง
อะไรเมื่อกี้
โอนตังนะ
แวบ
เร็ว20เซตให้หอมเลย
นี่ไงพี่แชมป์มาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วแชมป์นุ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  โถเอ้ย
บ้านคู่ F เพิ่มค่ะ
รวม60แล้ว
น่ารักที่สุดเลย
แม่นสามหนู
เป็นรวมเป็น60
ใช่
ฟังมากฟังพอได้บังปังปัง
เราต้องมีนุไปไหนอะ
เออ
เออ นี่ไงมาแล้ว มีนุว่ะ
เออ20เซต
เตรียมพายเรือ
มีนูคืออะไรรู้ป่ะ
มีนุเต็มเลย
แหม เอาตาน้อง
ใช่ F ด้วยตัวเองเราเลย
ใช่จะได้หอมเนี่ย
แดเนียล
แดเนียลจะได้หอมมีนาจริงๆสักทีเอามา
หลังกล้องก็หอมอยู่
นี่
เขาบัฟอะ
ได้แค่นั้นอย่าทำมาเป็นพูด
แล้วหน้าเจือนทำไม
ไม่ได้เชื่อจะบอกว่าได้แค่นั้นอะภูมิใจเหรอ
กดตะกร้า
เหลือ9 นาทีสุดท้ายแล้วนะคะ กับโปรโมชั่นในวันนี้ใครกดทันก็คือคุ้มมาก
โปรโมชั่นขอย้ำอีกทีโปรโมชั่นย้ำอีกทีมีอะไรบ้างนะคะ
ได้ตบกันเรียบร้อย
นะคะ
เข้าดีตลอด
เอาต่อต่อ
เรามันสุดยอดอยู่แล้ว
โอเคโทนเนอร์3เซรั่ม4ค่ะ980 บาท
นี่ถูก
ถูกนะโอเค
แล้วโทนเนอร์1เซรั่ม2เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่คะ
190 บาท
จำไม่หมดอะเราอะ
เขาชอบขาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาชอบขายเซ็ตใหญ่
แล้วก็เซ็ตทดลองแบบนี้แต่ก็ไม่ต้องทดลองนะเพราะว่าขาวจริง
ใช่เซตนี้ก็ใช้ได้เป็นเดือนแล้วนะ
ต้องขยันพูดนะเจ้าของแบรนด์เขาได้รักนะ
พี่ไอซ์พี่ไอซ์
เรียกเลยแต่เจ้าของแบรนด์จะรักกว่านี้ถ้าเราไปเรียกคนมาซื้อได้พี่บอก นี่ทำยังไงล่ะ
เซตใหญ่
กด F เองเลย เนี่ยจังหวะเนี้ย กดโอนเลยมันนี่โอนแล้วเนี่ย
ออเดอร์พร้อมแล้วเหรอคะ ต้องยิ่งใหญ่
ไม่นี่เขาบอกว่า มีนุ20เซต
มีหนูมาจริงโอนมาก่อนยังโอนมาก่อน
มีนุมีอยู่จริง
โอนมาก่อนน้องแบบนี้พี่ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
แก๊งเรือผีมาแล้ว
เรือผีมาแล้วนี่ยอมให้เกิดนะ แต่ว่าโอนด้วย
เก็บเองเพราะว่าอยากเข้าไปของ
ใช่ กดได้เลยนะครับทุกคนโปรดี
ของเขาดีจริงๆ
ใช่ใช่แล้วค่ะจริงใช้เอาไปให้น้องใช้ด้วยเลยเมื่อกี้เห็นอยู่แบบ
ของในกองเป็น
ใช้แน็กลิฟต์ สครับ5 ครั้งเลยนะ เพราะฉะนั้นขาว
เอาไว้
ใช่ปลอดภัยแน่นอนค่ะ
กดตะกร้าค่ะ
กดตะกร้าได้เลยนะคะ
ได้เลยนะคะ
ซื้อเลยจ้า
ชอบชุดใหญ่ชุดเล็กก็จัดเลยจ้า
จัดเลยนะคะ
อยากให้ทุกคนได้ผลิตภัณฑ์ดีๆ ไปใช้และที่สำคัญเราอยากจะบอกในนามที่เราเป็นรุ่นพี่มาก่อนดีกว่า เพราะว่าการที่เราจะเป็นแฟนคลับเนี่ยน้องๆมานั่งขายของเราก็อยากให้ ชาวแฟนคลับเนี่ยช่วยเป็นการ support เนาะเพราะว่าน้องๆก็จะได้กำลังใจจะได้แบบว่ามีแรงอกกับน้องในการพูดขายของนั้น ใช่ไหม นะคะ ทุกคนระหว่างนี้ก็กด F มาได้เรื่อยๆเลย ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแฟนคลับของอุ้มกับมีนก็ได้ หรือไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนคลับของแน็กกับหลิวก็ได้ หรือว่าจะเป็นสำหรับท่านผู้ชมต่างๆ ที่เข้ามาดูบางคนไม่รู้จักมิสแกรนด์แต่ว่าเผลอเข้ามาดูไลฟ์เราก็อยาก จะให้ทุกคนได้ F สินค้าดีๆ แบบนี้ไปใช้ด้วยนะคะ
นะคะทุกคน
เพราะสารสกัดทุกตัวก็คือมาจากธรรมชาติ 100%ดังนั้นเลย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเกิดการแพ้หรือระคายเคือง เพราะว่าผลิตภัณฑ์อันก่อนหน้านี้ พวกเราก็ใช้ทีมของ 2023 ก็คือได้ใช้หมด เพราะว่าทางเจ้าของแบรนด์เป็นสปอนเซอร์ ซึ่งมันใช้ดีจริงๆ พวกพี่ใช้กันจริงๆ รีวิวยังอยู่ใน TikTok ของพวกเราทุกคนเข้าไปดูได้นะคะ นอกจากดูหน้าสวยๆ แล้วก็ได้รับผลิตภัณฑ์ดีๆ ไปด้วยนะ แล้ววันนี้เราก็มีโทนเนอร์นะ กับตัวเซรั่มใช่ไหมเรียกเซรั่มหรือครีมครีม
เซรั่ม
เซรั่มเป็นเซรั่มเป็นตัวโทนเนอร์ที่เอาเช็ดเสร็จแล้วเราก็ใช้ครีมต่อ ซึ่งตรงเนี้ยมันแก้ไขปัญหาได้ ตรงจุดสุด
มันเอาจริงๆมันเหมาะสำหรับสาวๆที่มีปัญหาเรื่องแบบว่าขาหนีบดำหรือแบบ
ได้
ข้อเท้ามัน
ใช่
ด้านหรืออะไร
หรือตามแบบช่วงเนี้ยอากาศร้อนๆเนาะแบบว่าบางทีเหงื่อใครมันออกตามคออ่ะซึ่ง
เราไม่ได้ขัดไงไม่ได้ขัดบ่อย
ซึ่งตำของตำคออะไรเงี้ยมันควรจะเช็ดออกให้มันสะอาดนะหน้าเราสวยตำคอ ข้อศอกอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องสวยไปด้วยนะ เป็นผู้หญิงมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น ดังนั้นอยากให้มา F สินค้าในไลฟ์นี้เลย เพราะว่า
อย่าปล่อยให้
และที่สำคัญจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยด้วย ไปเก็บกดการพูดมาจากไหนวะ ทุกคนนะคะ
หอมมาก
จริงเห็นปะมีแต่คนหอมกันเต็มไปหมด เห็นปะมันหอมมันหอม เป็นผู้ชายก็ต้องดูแลตัวเองเนาะผิว พรรณเราก็ต้องดีด้วยสาวๆที่ดูอยู่เนี่ย ก็ F ไปเผื่อคุณแฟนที่อยู่ที่บ้านได้เลย ผู้ชายก็ต้องดูแลตัวเอง จริง ๆ เราเป็นผู้หญิงบางทีเราก็มองผู้ชายนะ แบบว่าเฮ้ยข้อศอกเนี้ยอะไรเงี้ยเข่าเข่าเลยมันก็ต้องแบบสะอาดสะอ้านตาเหมือนอาบน้ำวันละ8 รอบอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะถูกต้อง
แบบนี้
นี่
เงียบกิ๊บ
นะหรือว่าคุณ คู่เดินไปไหนก็คือแบบโอ้โหคู่สร้างคู่สมกิ่งทองใบหยกอะไรก็แล้วแต่ อะไรนะคะ
อะไรนะ
คือของเขาดีจริง
หอมคืนหอมคืน
ไปรวยมา
ไปรวยมาจากไหนเนี่ยรอบที่เราถูกหวยปะเนี่ย จริงเหรอ
เอาแล้ว
เอาจริงเหรอ
อ๋ออีก3 นาทีจบแล้ว
ขออีกกี่ออเดอร์
เรื่องระหว่างของมีนากับของฉันเอาอะไร เชื่อ แล้วเดี๋ยวให้อุ้มหอมเลย
เอาแล้ว
เออจะเอฟเป็นเอาไง จะขิดหึงอ หึงอ เอ้ยเอาแมว
กูต้องทำตัวไงเนี่ย อันนี้โทรศัพท์
เร็วเร็วเร็วทุกคน
อย่าแปลกนะเนี่ยอย่าอะไรนะ
การเข้ามาทุกคนใกล้หมดเวลาแล้ว2 นาที
ใช่ค่ะ
อยากให้พี่อุ้มหอมคืออยากให้ใครหอม
เออเขาพูดถึงใครอ่ะ
หอมครื
เขาพูดในกรณีบ้านไหน
ของบ้านเลย
ระเบิดตู้
จบเลย
ถ้ามีคนกล้าโอนมา100อะได้เลยนะ
200เด้อ
โอ้โห เอาคุ้มเลยเหรอ
เอาคุ้มเลยเอาคุ้มเลยดิ
ของบ้าน
มาได้
บ้าน
มาได้
มาเลย
มา
20ออเดอร์
โอ้โห เออได้ค่าตัวไหมเนี่ย
ถามบอสเลย
ฮะนั่งกันอยู่5 คนได้เข้ามานั่งขายของ
เอาล่ะยอดอัปเดตไหมคะตอนนี้1 นาทีสุดท้าย ลุ้นมากแล้วเนี่ย
เท่าไหร่แล้วพี่หมวย
จักพอเพิ่นไปกินเบียร์เบิดล่ะ เออ เพิ่นส่งเขาส่งที่ทางนั้นส่ง เขาส่ง ซับส่ง
เดี๋ยวยิงทิ้งให้หมดเลย
เฮ้ยเจ้าของแบรนด์ใจเย็น เราเว้นไว้นิดนึง
ไปไม่ไหวแล้ว
ใช่เราเว้นไว้โอเคเพื่ออนาคต
เว้นกระโปรงน้ำเงินไว้คนนึง
เราเว้นกระโปรงน้ำเงินกับเสื้อสีกากีเราเก็บไว้เผื่อเขาให้เราเป็นพรีเซนเตอร์
โอเค
พูดอย่างนี้แล้วเผื่อเขาให้เป็นพรีเซนเตอร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันดัง
ไม่ต้องหลับก็ได้
ไม่เอา ไม่อยากลืมตาดูโลก
มองตากันดิ
ไม่เอา
ไม่แต่ถ้ามองตากันมันจะไม่ได้หอมแก้มนะเพราะต้องหันหน้าไปกัน
ก็จะเป็นหอมอย่างอื่นไง
อ่ะจบปิดจบแบบ
ซีบ่เลยค่ะ
ก็หมดเวลาแล้วนะคะขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะ
สแน็คลีลานะ
ตอนหอมกูอยาก
กำลังจะเนียนละ
ได้ให้มันได้ยินเสียงด้วยหอมเลย
อะไรอ่ะ ด้วยเหรอ
เฮ้ยยังไม่กดเลย50ออเดอร์น่ะหอมเลยเร็ว
หอมเลยหอมเลย
อ่ะเร็วจะได้ยินเสียงชัดๆนะ
Happy birthday จบ ปิดไลฟ์แบบ ปิดไลฟ์แบบสวย
โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคน
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ
ขอบคุณมากขอบคุณค่ะไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะทุก